ไม่ร้ายแรงนะครับ ก็ปล่อยไปมั่งครับ แต่ถ้าเป็นเชื้อราพวกแอนแทรคโนสหรือว่าไฟทอปธอราเนี่ยเห็นแล้วต้องทำครับผม มือใหม่นะครับเครียดมากนะครับกับลักษณะใบสีไม่เหมือนกัน นั่นๆเห็นหลายๆสีมันจะไม่เหมือนกันนะมันนั้น พวกยอดนี้มันเพิ่งออกเพิ่งไหลนะ ในเมื่อ วิธีแก้ก็กลับบ้านนอนครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็นำความรู้มาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆใน TikTok กันนะครับ สำหรับ มือใหม่ที่กำลังเริ่มปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกได้ระยะหนึ่ง จะมีปัญหาเรื่องเจ้าของสวน ชอบจับผิดทุเรียนของตนเองครับ นี่ที่ผมได้เอามาแบ่งปันเพราะผมมี FC ทั่วประเทศนะครับแชทมาทางไลน์ทาง Facebook สอบถามกันทุกวันครับทั่วประเทศส่วนมากจะเป็นมือใหม่ครับ จับผิดอย่างไร เจ้าของสวนนะครับชอบจับผิด ไม่ว่าจะเห็นทุเรียนนะครับใบ สีขาวไม่เหมือนกัน นะครับใบเหลืองใบเป็นจุดเดี๋ยวพาแลตัวอย่างครับ นะครับยกตัวอย่างตอนนี้เลยครับผม ก็เป็นพรีเซนเตอร์ไลฟ์คลิปเลยตัวนี้ เปิดมือไม่กังบนหมาครับ เมื่อของเขานะเขาเดินมาเห็นในสวนเขาเนี่ย ลักษณะซ้ำใบแบบนี้นะครับ ใบสุดท้ายตัวนี้ ไม่ดำเข้มเหมือนใบนู้น มือไม่เนี่ยจับผิดแล้วก็จอง แล้วก็กังวลวิตกกังวลนอนไม่หลับครับ ใบตัวนี้มันเป็นใบไล่จากตัวนี้ครับ จับใบจะรู้นะครับมืออาชีพจะรู้นะครับว่า ใบแก่ไม่ดี พอนะครับ ก็คือใบอย่างเข้มไม่ดีครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปครับ เขาเรียกจุดตัวนี้กลายๆอะไรนะเขาเรียกโพมอฟซิสครับเป็นเชื้อรานะครับโพมอฟซิสแต่เป็นในช่วงหน้าฝนนะครับเวลาดินแช่น้ำแช่บริเวณรากเนี่ยก็จะเกิดตัวพวกโพมอฟซิสนะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็กเนี่ยจะพบเห็นได้มากครับ ทุเรียนใหญ่ก็มีเช่นกันครับ เป็นจุดๆแต่ไม่ต้องกังวลได้ครับแต่ถ้าอิชายาผลก็ มีตั้งแต่คาร์เบนนะครับแมนโกเซฟคอปเปอร์ผลได้หมดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมือใหม่ที่ทักมาตามผม ใบข้างในเรื่องมันนี้ครับ นี่เรื่องมันนี้ครับเราจับดึงออกมาเลยครับ นอนไม่หลับครับคิดว่าเป็นโรคครับเป็นโรคเป็นไรใบหลวงครับ นอนไม่หลับนะครับสอบถามมาแล้วบางคนก็ไปซื้อยามาแล้วต่อมาสอบถาม ก็จะเจอจุด นะครับคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลทางด่วนนะครับอะมิโนมาเต็มทีครับมาฉีดแต่ไม่ได้ช่วยได้เลยครับตัวนี้ มันเป็นใบที่หมดอายุแล้วครับใบเก่าหมดอายุก็ใต้ทิ้งนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นใบจุดสาหร่ายใบจุดสนิมที่เป็นตอนหนึ่งสักใบสองใบนะครับมือใหม่เครียดครับ ว่ามันจะลุกลามมั่งจะทำให้ต้นเรียนป่วยมั่งเดี๋ยวต้นเรียนนี่ตายมั่ง นะครับคือวิตกกังวลกับเดินถูกรอบจับผิดถูกรอบแต่ผมว่ามีทุกส่วนครับถ้าให้จับผิดทุกส่วน ขนาดส่วนเสียนดังๆก็มีครับ เพราะเขาเห็นแต่ว่าเขาไม่สนใจครับ ที่ไม่ร้ายแรงนะครับก็ปล่อยไปมั่งครับแต่ถ้าเป็นเชื้อราพวกแอนแทรคโนสหรือว่าไฟทอปเทอร่าเนี่ยเห็นแล้วต้องทำครับผม มือใหม่นะครับเครียดมากนะครับกับลักษณะใบซี่ไม่เมื่อกัน นั่นๆเห็นหลายๆซี่มันยังไม่เมื่อกันนะมันนั้น ปกยอดนี้มันเพิ่งออกเพิ่งไล่นะ ในเมื่อ วิธีแก้ก็ กลับบ้านนอนครับ